พี่น้องที่เคารพครับ วันที่ 19 เมษายน 2568 ครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานครครับ เป็นประธานในพิธียกฉัตรกางกั้น พระพุทธเมตตาเสนาประชานาถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำอุโบสถวัดเสนาวงศ์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ จึงขอเชิญศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายมาฮ่วมบุญฮ่วมกุศลนำกันเด้อครับเด้อ บารมีใหญ่บารมีสูง บุญใหญ่บุญสูงว่าสันเถาะ กะท่านอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในมื้อวันที่ 19 เมษายนครับ งานเริ่ม 9 นาฬิกา 15 นาทีโดยประมาณ ก็ขอเฮียนเซิญพ่อแม่พี่น้องมาฮ่วมอนุโมทนาบุญนำกันเด้อครับเด้อ พระพุทธเมตตาเสนาประชานาถ พระพุทธรูปประจำอุโบสถวัดเสนาวงศ์ครับ